รู้สึกครับรู้สึกเรียนภาษาจีนหรือเปล่าครับนะถ้ารู้สึกเรียนภาษาจีนไหมฮะมา stop อยู่กับเราซื้อก่อนนะฮะประมาณสามนาทีมาเรามาเรียนคำศัพท์เนี่ยด้านบนกับเราเนี่ยด้านบนเราเนี่ยนะสามคำนะตั้งใจเรียนคำศัพท์จำให้ได้แล้วภาษาจีนของลูกศิษย์เนี่ยจะเก่งขึ้นแน่นอนนะเรามาเริ่มกันที่คำที่หนึ่งครับ为为了为了แปลว่าเพื่อนะครับตัวอย่างเช่น为了身体健康我每天都去跑步啥意思啊同学们为了คือเพื่อ身体คือสุขภาพ健康คือแข็งแรงเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับ我คือฉัน每天คือทุกวัน都去ไปทุกวันไปนะ跑步คือวิ่งจ็อกกิ้งเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงฉันไปวิ่งทุกวันนะรู้สึกครับนี่คือคำว่า为了เพื่ออะไรบางอย่างบางเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับคำที่สองครับรู้สึกครับ为为为คือท่านซึ่งเป็นคำลักษณนามของคน一位老师นะฮะ一位老师一位医生ก็ได้นะครับตัวอย่างเช่นครับ他真是一位好医生นะฮะรู้สึกครับ他真是一位好医生什么意思啊同学们เขานะฮะเป็นคุณหมอที่ดีท่านหนึ่ง真เป็น adverb ขยายชื่ออยู่ข้างหน้าใช่ไหมฮะต้องอยู่ข้างหน้าเราต้องมาแปลทีหลังเขาเป็นคุณหมอที่ดีจริงๆท่านหนึ่งนี่คือความหมายของประโยคนี้นะครับตัวที่สามครับรู้สึกครับ文化文化文化คือ culture หรือวัฒนธรรมนะครับตัวอย่างเช่น我对中国文化很感兴趣รู้สึกครับนะ我对นะจำไวยากรณ์นี้ได้ไหมครับ对ตืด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 感兴趣สนใจในเรื่องอะไร我对你感兴趣我对他不感兴趣我对中国文化感兴趣ฉันสนใจในวัฒนธรรมจีนมากๆนี่คือประโยคนี้นะครับรู้สึกครับเอาละแล้วคลิปนี้เราก็จะเรียนรู้สามคำนี้ใช่ไหมทบทวนก่อน为了แปลว่าเพื่อ为แปลว่าท่าน文化แปลว่าวัฒนธรรมฝากลูกศิษย์ทบทวนให้ดีๆหลายๆรอบคำศัพท์เนี่ยเป็นไปไม่ได้ว่าเราเรียนครั้งเดียวแล้วก็จำได้เลยต้องทบทวนตลอดเพราะฉะนั้นลูกศิษย์จำเป็นต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราชื่ออาลีบาบาด้วยนะครับนะอ่าแล้วอย่างน้อยๆกดใจให้เราซื้อด้วยนะรู้สึกครับเรียนแล้วนะครับอ่าค่าเรียนแค่กดใจให้ได้ปะรู้สึกครับส่วนลูกศิษย์คนไหนที่ให้เราซื้อไม่ชอบอ่ะอยากจะเรียนเพิ่มอยากจะเรียน HSK อยากจะติวสอบ HSK รู้สึกครับเราซื้ออาลีบาบาเนี่ยผู้เชี่ยวชาญในการสอน HSK และติวด้วยเลย 老师阿里巴巴เป็นอาจารย์สอนภาษาจีนระดับสากล ได้รับประกาศนียบัตรนะฮะจากสหรัฐจีนและไทยด้วยนะครับนะประสบการณ์ในการสอนภาษาจีนให้กับน้องๆคนไทยเนี่ย สิบห้า ปี ใน สิบห้า ปีนี้เราเคยสอนคนไทยเข้าสอบ HSK มากกว่า หมื่น คนนะครับ เพราะฉะนั้นลูกศิษย์คนไหนต้องการที่จะเรียนหรือติวสอบ HSK นะครับ มาเลย ถูกคนเล่านะครับ ติดต่อที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้ หรือดูที่แพลตฟอร์มไหน หาเจอช่องทางติดต่อเข้ามาที่สถาบันของเรา สถาบันสอนภาษาจีนอ่าอ่าสถาบันสอนภาษาจีน BUBUGAO นะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย。